สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีของวันที่ 5 เดือนตุลาคมนะจ๊ะ วันนี้ลวนจะพาทุกคนมาดูต้นแพนี่จ้ะ ต้นของต้นแพนะจ๊ะ ต้นแพใครก็เก็บได้นะจ๊ะทุกคน ลูกของแพก็แพชนิดนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า แพก็มีหลายชนิดจ้ะ เป็นชนิดลูกไม่ค่อยยาวจ้ะทุกคนจ๋า รสชาติของเขาถ้าสุกเต็มที่ก็จะหวานจ้ะ ลวนจะพาทุกคนมาทางฝั่งทางถนนนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะทุกคนจ๋า ลูกก็จะดกจ้ะ แต่ก็ไม่มีใครเก็บกินนะจ๊ะ ลวนก็ไม่รู้ทำไม เพราะว่าอาจจะเป็นข้างถนน ลวนพาทุกคนมาฝั่งทางนี้นะจ๊ะ ฝั่งทางนี้ก็จะสว่างหน่อยจ้ะ จะพาทุกคนไปดูตรงทางนู้นนะจ๊ะ ยอดของเขานะจ๊ะ ยอดทางนู้นจ้ะ ก็ลูกก็จะดกเหมือนกันนะจ๊ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ ลูกดกนะจ๊ะ จ้ะทุกคน ลวนก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากจ้ะที่มารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย